คู่นี้เคยเคยใช้บริการกันมาหนึ่งรอบนะครับ
พอกล้องพิชิตกับหนุ่มเมืองจันทร์แล้วจะเป็นมวยหญิงครับ
น้ำเงินชนะแบบค้านสายตา
สาวเมืองจันทร์สิทธิ์เจฟิล์มกับพิลาบขาววัววิชิตชัย
แดง มิ่งขวัญลูกวังเดือนห้า น้ำเงินมาวินนะ
ยกที่หนึ่ง ห้ายกนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ เกิดเหตุรถชนกันนะครับกับพวกเรานะครับ เชียน วิทย์อลันนะครับ เมื่อคืนนี้ที่วังน้ำเขียวขณะนี้นอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ไปรับนักมวยจะมาชกคืนนี้แหละครับ เลยรถชนกันเมื่อคืนนี้ เจ็บเยอะอยู่ครับ มิ่งขวัญกับมาวิน ปาดหัวตัวเท่าครับ แลกแข้งครับ หลุบล่างดีด้วยกันทั้งคู่ แข้งขวา เข่าเข่าซ้าย โดนโต้
จานตั้ง
หมดยกที่หนึ่งครับ ต่อจากคู่นี้นะครับเป็นเพชรบุรพาทอหามริยิมกับเพชรออนไลน์โชว์แชมเปี้ยนนะครับ สอสอนวมกระจัดมาคืนหรือยัง ถ้าจะเบิกต่อก็บอกนะครับ ยัง เอามาส่งก่อน นวมและกระจับ
ยกที่สองครับ
ยกที่สอง ยอด ยอดขุนศึกมาคืนแล้วนะครับ มิ่งขวัญกับมาวิน แลกแข่งกันอยู่ครับ และเขา ตีด้วยเข่าซ้ายโดนขวาโต้ คนละเข้าครับ เข่าขวา ซ้ายขวา มาวิน มิ่งขวัญมาวินมิ่งขวัญ แลกกันอยู่ที่มุมแดงครับ ต่อยหมัดครับมิ่งขวัญ เข่าซ้ายโดนขวาโต้ มาวิน มิ่งขวัญมาวิน มิ่งขวัญ มาวิน มาวินมิ่งขวัญ มาวิน หมด ยกที่สองโอ้โห ต่อยกันดูเดือดจริงครับ ผ่านไปสองยกนะครับ สัญญาณเตือนพี่เลี้ยงลงยกที่สาม
ยกที่สาม
ยกที่สาม ระหว่างมิ่งขวัญกับมาวิน เข้าขวาครับมาวิน และเขา มาวิน
น้ำเงินในเหนียวแน่นมากครับ
หลุด เข่าซ้ายครับมาวิน แข้งคนละแข้ง โดนหมัด ขยับเข้ามาแข้งขวาลายพรางต่อยหมัด โดนโต้เหมือนกัน เข่าซ้ายซ้าย แยกก่อน ขวัญขยับเข้าหา โดนเข่าขวาซ้าย
ย้ายเลือดกบปากครับ
แข้ง มิ่งขวัญโดนเข่า เข่าซ้าย มาวิน เข่าซ้าย ตีด้วยขวาซ้าย แข้งขวา ของมิ่งขวัญ เข้าไปตีด้วยเข่าซ้าย หมดยกที่สามครับ
ในเหนียวแน่นจริงครับ น้ำเงินตัวนี้
ต่อจากคู่นี้นั้นเป็นเพชรบูรพากับเพชรออนไลน์นะครับ แก่นปักเล็กกับคมพยัคฆ์ เบิกรวมเบิกกระจับได้เลยครับ แก่นปักเล็กกับคมพยัคฆ์ครับ เบิกนวมเบิกกระจับ คมพยัคฆ์ เบิกนวมแล้วนะครับ ยกที่สี่ ลงไปที่อาจารย์สวัสดิ์ครับ ยกที่สี่นะครับ มิ่งขวัญโดนมาวินตีเหมือนกันมาวินมิ่งขวัญมาวิน ไม่ถึงครับ แข้งโดนเข่าเข่า บอกอาจารย์สวัสดิ์กระจับ คมพยัคฆ์คมพยัคฆ์ ตีได้เข่าขวาครับ แข้งคนละแข้งครับโดนฟรีคิกอีกแข้งหนึ่ง เข้าซ้ายครับ
จานบางอย่างเดียว
ซ้าย ขวานศอกครับ หมดยกที่สี่
ยกที่สี่
ผ่านไปสี่ยกนะครับ ต่อจากคู่นี้จะเป็นเพชรบูรพาทอหามริยิมกับเพชรออนไลน์ชอแชมเปี้ยน เพชรออนไลน์มี ค่าน้ำมันลดมา สามพันแปดร้อย นะครับถ้าหากว่าเพชรบูรพามีก็เอามาวางครับที่อาจารย์สวัสดิ์นะครับ พอเพชรบูรพากับเพชรออนไลน์แล้วเป็นแก่นปักเล็กกับคมพยัคฆ์นะครับเบิกทวมเบิก กระจับไปแล้วนะครับ พอแก่นปักเล็กกับคมพยัคฆ์แล้ว เป็นเพชรดำกับ เพชรดำ ศูนย์กีฬาหนองว่ากับเพชรพระรานชัย สอแสงชัยครับ สัญญาณเตือนพี่เลี้ยงลงยกสุดท้าย แก่นปักเล็กกับคมพยัคฆ์แล้วเป็นเพชรดำกับเพชรพระรานชัยนะครับ ยกสุดท้ายครับ และเข้ากันอยู่ครับ แข้ง ทีบ หลุดครับ แข้ ตีด้วยเข่าซ้ายครับ ถีบ ถีบ แข้ง หมดหมดที่ไหนสปอนเซอร์ ทีบหลุดครับ หมดยกสุดท้าย กรรมการรวมคะแนนแล้วชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับ
น้ำเงินครับ ย้ำแชร์ได้อีกครั้งหนึ่ง
มาวินสอบุญยังเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
ไฟต์ที่แล้วน้ำเงินก็ชนะมา